มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินแพนเค้กด้วยกันจ้า แพนเค้กกับกาแฟดำจ้ะนี่กาแฟดำ นี่จ้ะกาแฟดำใส่มะนาวเช่นเคยจ้า มะนาวทั้งเปลือกเลย แพนเค้ก ทาด้วย แยมสตรอเบอรี่จ้า แพนเค้กร้อนๆจ้ามาเด้อจ้ามากินกาแฟเช้าด้วยกันจ้านี่จ้ะ นี่จ้ะแพนเค้ก แพนเค้กร้อนๆจ้ะ แพนเค้กทำเมื่อวานนะคะติดตามเมื่อวานนี่จ้า แล้วตอนเช้าเราจะกินแล้วก็อุ่นนิดนึงไมโครเวฟจ้าอุ่นพอร้อนๆอุ่นๆนะจ๊ะ แพนเค้กร้อนๆจ้า กับกาแฟเช้านี้จ้า